ตองทั้งหมดนี้นะคะ ราคาประมาณ
อ่ะ เอานู่นถั่วก็ถั่ว
เหมือนแบบงมเข็มในมหาสมุทร
One, two, three, come on!
สวัสดีจ้า พบกับตันยงและ
นางนุ่น
นะคะ จากช่อง เอ็น วาย สายเกานะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวต้มมัดนะคะ บ้านยงเรียกว่าข้าวต้มข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้า เราไปซื้อของที่ ตลาดมานะคะ ที่ตลาดเป็นร้านไทยเนาะ ร้านไทยในเกาหลีนะคะ เราไปซื้อมาแล้วเราเราก็จะมาทำเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเกาหลี เรานึ่งไว้แล้วนะคะ
ยัง
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราหมาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งนะคะ นึ่งข้าวนะคะ อ่อนไม่พอก็เอามา
อืม
เผานะคะ
มันกรอบอยู่
เผาเอา <laughs> มันยังกรอบอยู่นะ เพราะว่าแดดมันอ่อนละ มันจะค่ำละ ตองทั้งหมดนี้นะคะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ <laughs> อันนี้นะคะ
นี่แบบเหี่ยวบาก
ดู กระล่องกระแล่งนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แบบประหยัดประหยัด
อันน้อยก็เอาไปเลย
<laughs> อันน้อยก็หอมห่อเล็กเอานะคะ <laughs> มันเปลืองนะคะ
นี่แล้วก็
ต้องใช้ซอยแบบประหยัดประหยัด
ตัดให้พอประมาณ
ได้แล้วนี่นะคะ นี่นะคะ เราจะใส่มะพร้าว ขุยมะพร้าว <laughs> เป็นมะพร้าวแห้ง เราจะใส่อันนี้ก็ต้องใส่น้ำนะคะ เพื่อความชุ่มชื่นนะคะ
เพราะมันแห้ง
คั่วให้มันหอมนะคะ ให้มีกลิ่นหอมสักนิดแล้วเราก็จะใส่ ถั่วเหลืองลงไปนะคะ ที่เรานึ่งเราหม่าไว้แล้วเราก็นึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปผัดใส่กับ มะพร้าวนะคะ ขี้มะพร้าว
แล้วใส่
แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตาลมะพร้าว
ก็ใส่เกลือ หนึ่งช้อน
ใส่เกลือไปด้วยนะคะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ถั่วเหลือง
เทน้ำกะทิลงไปนะคะ
อ่ะ
ใส่น้ำตาลเพิ่มไปนะคะ
Do you want to know?
นั่นนะ
ห่องามบ่
เอ
ล้อไข่
อ
ใส่
เอ้ยล้อไข่พะนะล้อกล้วย
ใส่สีเหลืองด้วยนะเอาเหรอ
เออ
เออ ไม่งั้นมันจะไม่นัวนะ
จับเอาเลยค่ะ
เนาะบ้านบ้านพี่อ่ะมัน
ตอนนี้ใส่เยอะๆเลยค่ะ
บ้านพี่มันใส่แยกนะนุ่นถั่วก็ถั่วนะ
เหรอ
เอออันนี้ใส่นำกันว่าจะถามอยู่
ใส่ด้วยกัน
เอาใส่แยกยังไงอ่ะ
ก็ใส่ถั่วก็
ก็ใส่ถั่วใส่ถั่วตัว
ก็ใส่ถั่วใส่ถั่วใส่กล้วยก็ใส่กล้วยไงนุ่น
เอาใส่จากอันกล้วย
โอ้ใส่น้ำกันนั่นแหละ
ใส่สองอันก็ได้ค่ะ
เออมันก็เสียบ
เอาคือห่อคนละแบบกันเนาะเอาเอา
โอ้นี่สู้คืออยู่นี่มีพับแล้วเนี่ย
เมืองเนื้อแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
เออ
ไม่ไม่รู้อ่ะตั้งแต่ตอนสมัยเด็กน้อยอ่ะ
เอาเอานั่นนี่ไงเอานั่นเอานั่นพับคืออยู่เอา
แต่ละบ้านเนาะ ก็สีนี้เลย ใช่แล้วเราใส่ถั่วมา
เออ
มันม้วนไม่ได้
เอานั่นม่วนว่าได้เอา คนก็ยังว่านั่นม่วนเออ
เขาละ
เอาจานไม่เอามาจานมาให้พี่เย็น พี่น้ำ พี่หญิงด้วย
อืม
เออคืออยุ่นเริ่มสิคือแล้ว
นั่นได้
ไม่
เออพอดีอยู่นะ
ได้อยู่
ไม่ คือห่อเป็นวะ สงสัยสงสัยฉันจะ
เอา
อันนี้นะคะก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามานึ่งนะคะ
มันจะบอกว่าเดมอนมีสั่งมา
เรา ค้างน้ำไว้แล้วนะจ๊ะ
ปลาเผาเนี่ย
นะ
เอาคือบอกใบตองออกก่อนตั้งแต่
บังแล้ว
อืมยั่วๆจ้า
เวลาลายมันเป็นคนอ่ะ
นั่นแหละ
น้องอันตรายมากเลย แล้วไอ้สองคนนั้นก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยเวลาเกิดเหตุอะ เอาผีหญิง
แต่ถ้าถ้าตอนนั้นจะดีเพราะว่ามันจะลื่นนะ
อันนี้เหมือนบะมี่กล้วยเลยนะ
อืม มีมีมีกินถุงเมื่อกี้นะ
มีบ่
ลำขนาดครับผม
อืม
แต่ว่ามันกำลังฮ้อนอยู่
มีกล้วยบ่
ลวกปาก
น้องจะมีมีกล้วยบ่
ลำครับลำครับ
แต่ถ้ามีกล้วยเนี่ยไม่คือละลายแล้วเลยเนี่ย
ไปลองแยกกินกันดูนะครับผม
ก็กินถุงก็ไม่กินเว้ย
เนาะ
แสดงว่า
หลักโอ้ย
เกาหลีหาตองยากมากนะครับ
เรามองจากยานมาเลย หนึ่งนี่เสีย
ตองนี่เหมือนแบบงมเข็มในมหาสมุทร
มาดู
ไม่อย่าง
ตอง
เงียบหาเก็บรถ
ตอง
เนาะไอ้มอซินี่ลงประเทศ
สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ใครๆก็ว่าเขาแยกแยกได้เลยเลย
กล้วยอย่างเดียวนะ
เออ
คุณหนุ่ยกินกำลัง
ไม่มีกล้วยใช่ไหม
แซ่บเลย
แซ่บเลย
กำลังอร่อยครับผม
ไม่มีกล้วยกล้วยกล้วยถ้วยกล้วยไปเลย